มีเทคนิคและวิธีการสร้างที่ให้ปลาวางไข่แบบธรรมชาติ ครับ สวัสดีครับ ช่อง YouTube สุดาฟาร์มพบกับพี่น้องเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับ พืชที่ปลากินดีมากเลยนะครับ ตามที่ผมเคยให้กินนะครับ ไม่ว่าแต่ผักบุ้งผักกาดผักคะน้านะครับ ทีนี้มี ผมให้กินเมื่อวานนะครับ มีใบหม่อน นะครับ แล้วก็ผักคะน้าเม็กซิโกนี่แหละครับ พี่น้อง คะน้าเม็กซิโกนะครับพอดี ผมเห็นว่าปลูกง่าย แต่กิ่งเยอะนะครับ ยิ่งตัดยิ่งแตกกิ่ง ครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ยรดน้ำนิดหน่อยนะครับเขาสวยเร็วมาก นี่นะครับ พี่น้องดูกิ่งเขา นี่แหละครับผมใส่ เมื่อวานนะครับ ก็ประมาณ1โอบมือผมเนี่ยแหละครับ ตัดเอาไปใส่ในสระนะครับ ผลปรากฏว่าปลากินมากนะครับ นอกจากกินใบหมดแล้วนะครับ ก้านที่เหลือ นะครับ กินหมดเลยนะครับ พี่น้อง นี่แหละครับ ผมถึงนำเสนอให้พี่น้องได้ ดูนะครับ ได้เรียนรู้ไปด้วยกันเกี่ยวกับ ผักคะน้าเม็กซิโกนะครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ไปผมจะต้องขยายพันธุ์ ให้ได้เยอะๆนะครับ ในรอบๆสระ แล้วก็ตัดให้ปลากิน นะครับ เพราะว่ายิ่งตัดยิ่งแตกยอด นี่แหละครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นพี่น้องนอกจากว่าปลาจะกินดีแล้วนะครับ คนก็เอาไปกินได้นะครับ เอาไปผัดน้ำมันหอย นะครับคะน้าเม็กซิโกนะครับ รสชาติดีกว่าคะน้า ที่เราปลูกเป็นแปลงอีกด้วยซ้ำนะครับ ซึ่งภาคอีสานเราเรียกว่า คะน้าต้น แล้วก็บางที่เขาเรียกว่าต้นผงชูรสนะครับ แต่แถวบ้านผมเขาเรียกว่า คะน้าเม็กซิโกหรือต้น ผงชูรสนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะตัด อันนี้ให้หมดเลยนะครับ เอาไปให้ปลาให้พี่น้องดูนะครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องตัดนะครับ นี่นะครับยิ่งตัดแล้วยิ่งแตกยอดนะครับ ตัดให้มันแตกยอดเยอะๆนะครับแต่ก่อนผมไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่เดี๋ยวต่อไปต้อง ดูแลให้ดีนะครับเพราะว่าเป็น อาหารปลาอย่างดีนะครับพี่น้องเดี๋ยวเราเอาไปให้ ปลากินด้วยกันนะครับ นี่แหละครับพอดีอากาศร้อนหน่อยนะครับ ผมจะโยนเอาไปให้ปลา จากบนบ้านเลยนะครับพี่น้อง โอ้ยขึ้นมาอย่างนี้พี่น้องเอ๋ยบรรยากาศดีมากเลยเดี๋ยวโยนให้ปลากินด้วยกัน นะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวพี่น้องคอยดู นี่นะครับผมถ่ายทำจากบ้านเลยนะครับ นี่เริ่มมาแล้วนะครับพี่น้องครับ พอดีผม ตั้งกล้องเอาไว้นะครับ กินดีกว่า ต้นกล้วยกินดีกว่าพืชผักอย่างอื่นนะครับคะน้าเม็กซิโก นี่แหละครับเลี้ยงปลาประหยัดต้นทุน เพราะว่าตอนนี้ปลาพวกนี้กำลังขยายพันธุ์ นะครับซึ่งผม เอามาปล่อยเป็นปลากินพืช5ชนิด นะครับ5ชนิด พอดีที่ผมจำได้ก็ได้แก่ปลานิล ปลาตะเพียน นะครับ ปลายี่สก เดี๋ยวผมไป เอากล้องไปใกล้ๆดูว่าเขาจะหนีไหม นี่พี่น้องดูได้นะครับ ขึ้นมายั่วเยี่ยยั่วเยี่ยปลาทั้งนั้นเลยนะครับ ก็มีแต่ปลากำลังอุ้มท้องทั้งนั้นแหละครับพี่น้องครับ แต่ดีอย่างหนึ่งนะครับคือปลากินพืชพวกนี้เขาจะไม่กินลูกนะครับ เขาจะไม่กินปลาเล็กๆนะ นี่แหละครับพี่น้องครับ ปลาเขากินดีมากเลยนะครับ หมดไปแล้ว1กองนะครับ เดี๋ยวต่อไปใส่เบ็ดนะครับก็จะเอาผักคะน้าเม็กซิโกนี่แหละครับ เป็นเหยื่อ นะครับเป็นเหยื่อใส่เบ็ด ในโอกาสต่อไปนะครับ ซึ่งผมได้คิดค้น พบเจอนะครับก็เลยลงในคลิปเพื่อให้พี่น้องได้ดูเป็นแนวทางนะครับ ก็คลิปนี้การเอาคะน้าเม็กซิโกให้ปลากินนะครับ เป็นปลากินพืช ซึ่งเป็นเรื่องใหม่นะครับที่สุดาฟาร์มได้ลอง นะครับ ปรากฏว่าได้ผลเป็นที่ น่าพอใจอย่างยิ่งนะครับ จึงนำเสนอให้พี่น้องที่ติดตามได้ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยกันนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ